สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ในวันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม จี ที เอ San Andreas Mod Free Fire นะครับ ก็มีช่องคนนึงนะครับ ก็บอกว่าช่วยสอนดาวน์โหลด จี ที เอ Mod Free Fire หน่อย โอเคได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะวันใต้คลิปด้านล่างนะผมไปที่ไฟล์ เค พี เค นะครับ กดติดตั้งนะผมไว้ครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าในตัวเกมไปที่ จี ที เอ Mod Free Fire ก่อน ที่เคยเจอมาก่อนที่มีช่องคนหนึ่งก็จะสอนผมว่าช่วยสอนดาวน์โหลดไอ จี ที เอ Mod Free Fire หน่อย น่าจะได้นะผม ก็ปืน skin ก็ไม่ต้องยุ่งยากนะผม ผมก็ไม่ซ้ำนะครับ โอ้ยครับ ก็กดเสร็จนะผม เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ไปที่ จี ที เอ Mod Free Fire ข้าม Rockstar Game จี ที เอ แล้วก็ไปที่ Android Data กดสีเขียวนะครับ แล้วทำการทำการรอสักครู่ ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัดคลิป Free Fire มานานแล้วตายเลย อืม ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเสกอาวุธที่ไม่เกิดขึ้นที่ใช้นะผม ต่อถ้าว่าทุกคนจะกลายเป็นตัวละครจากเกม Free Fire มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ คิดดู เพราะสาเหตุเพราะว่า แต่เมื่อกี้นะครับ ตอนกลางคืนครับ ก็มีเกม มีช่องคนหนึ่งส่งมาก็ไอจัดเรื่องปีสิบปะทะกับบูรุโตะจัดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ก็ที่สู้มาปุ๊บก็โดนเลย โดนซ้ำก็เลยเราไปดูตอนเวลาสองทุ่มเขาส่งมา ส่งมาเมื่อกี้เองนะครับผม ผมเพิ่งพิมพ์ไปส่งข้อความเองนะผม ผมก็ ก็สู้กับบูรุโตะมันจะเกิดอะไรขึ้นไปแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็คุณโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คุณเข้ามาในตัวเกมได้นะครับผม อ่ะ เข้ามาในตัวเกมเลย อ่ะ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ตกลงแล้วก็วางก่อน เดี๋ยวเกะกะ อือหือ อ่าล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองคิดดูก่อน มอด Free Fire จะเป็นไงมั่ง ไหนดูดิ อ่า ได้อยู่ แล้วก็กดไปดิครับ นี่ นี่ครับ กดอันนี้เข้าไปไม่นั้นเกมมันหลุดนะครับคุณผู้ชม ถ้ากดไปเกมมันหลุดจริงๆนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถจากเกม Free Fire ด้วยนะครับผม นี่นะ หน้าตาจะเป็นหน้าเมนูนะครับ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวขอดูที่เขาหน่อยเนาะ นี่ใกล้เที่ยงนะครับผม ก็พรุ่งนี้จะวันวันอาทิตย์จะคิดนะครับผม เพราะว่าถ้าวันอาทิตย์จะคิดพูด จี ที เอ อะไรมั่ง เคยคิดดูนะครับ ก็ย้อนไปย้อนไปดูได้นะครับผม ที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับผม โอเคครับ ก็รอสักครู่ก่อนนะครับผม อ่านี่ครับ ก็คุณเข้าสู่ระบบในเกม Free Fire แล้วนะครับผม ไม่ใช่ หมายถึง จี ที เอ Mod Free Fire เฮ้ย มั่วหรือเปล่าวะ น่าจะมั่ว โอเค จอดเข้าไปก่อน นี่ โอเค รถคันนี้ก็ใช้ได้นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวผมจะมาเอา skin skin วี สาม นะครับผม อ่านี่ครับ นี่ครับ ดี เจ อาโลนะครับผม มีด้วย นี่ มีจากเรื่องด้วย มีมีตรงกระเป๋าด้วย เท่จัด อ่า มีนี้ด้วย อืม อืม โคตร โคตรเท่นะผม นี่ ไปดูอันที่สองดิ อ่า นี่ก็มีด้วย อืม เท่จัด อ่า มีซามูไรด้วย นี่ โคตรเท่นะผม ลายสีเขียวก็มีด้วย น่าจะมีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็มันจะเป็นปกตินะผม เอาดูตรงนี้ดิ อ๋อ นี่ไง เอาดูตรงนี้ดิ อันนี้เนี่ย โอ้โห โจ๊กเกอร์ก็มีด้วย โจ๊กเกอร์ก็มีด้วยเหรอ มี ไอ้นี่ไม่มีอะไรนะครับผม อ่ะ ขอเล่นตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงเหมือนผมเลย ไหนขอดูหน้ามันดิ เออ โคตรเท่นะครับผม อ่ะ ขับรถดิ นี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เสียงอะไร ใช่ไหมครับ ลงก่อน เดี๋ยวขอเศษรถก่อน เศษรถอาจจะอยู่ใกล้ตรงนี้นะผม อ่ะ เดี๋ยว อันนี้ครับก็มี เฮ้ย อันนี้ครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้ย บังบังบัง บังเฉย บังเฉย โทษที มันบัง นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับผม เฮ้ย ตรงเสร็จมันจะบัง บังบ๊อบเฉย นี่ครับ นี่ โอเคอันช่วงไม่มีอะไรนะครับผม นี่รถตำรวจก็มี นี่หลายแบบนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไรก็ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวหารถสปอร์ตก่อน ตะเรนเดี๋ยว นี่ในรถสปอร์ต จากเกม Free Fire นะครับผม นี่ ก็นี่ครับ นี่ลายโคตรสวยนะครับผม ไหนขอขับดูดิ อืม โคตรเท่นะครับผม อ่ะ วัด โอ้โห ชนชนชน โอ้โห ชนอีกแล้ว ชนก็ชนแล้วชนเล่า อือหือ ไม่เอาไหนซะเลย ขับรถก่อนก็ดีกว่า อือหือ เฮ้ยครับ ถ้าใครอยากโหลดนะครับ จะวางใต้คลิปด้านล่างนะครับผม ในโคตรแจ่มนะผม สุดยอด เหมือน Amazing เลย โอ้ย เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม อ่ะ ถึงแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้ยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ขอสำหรับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปนะครับ ต้องลาไปก่อนจะได้สอนดาวน์โหลดเกม จี ที เอ อะไรมั่งต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ